อยู่ไหน
นี่
อ่ะ
สวัสดีครับอยู่กับผมเอง CMZ TV แล้วก็ต้นคูณ อ่า ผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วย ทำอะไรก่อนดี เอ้ยเต๋คุณไปขุดบันไดดีกว่า บันไดอ่ะบันได มันมีบันไดที่เราขุดได้อยู่ นี่ไง ผมรู้ โอ๊ยมันติดอะไรเนี่ย นี่ไงบันได ที่ขุดได้ เต๋
โอ้อยู่ไหน
ไงไง
ไหน
อีกข้างหลังสิ คุณเอาขุดบันไดเอาคุณเอาบันไดไม่ถึง เนี่ยบันไดอยู่ตรงนี้คุณขุดไปแล้วแต่คุณเอาไม่ถึง
อ๋อข้างบนนั่นน่ะ
อ่าคุณเอาไม่ถึงโอเคไม่เอาละไม่ต้อง
เอาละเอาละก่อนอื่นที่เราทำก็คืออะไร
เอ้ยผมอยู่อันดับที่หนึ่ง เฮ้ยตีคุณอยู่ข้างๆสิเลยอยู่ดิ
Let's go
มาดิ เอ้ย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 
ทำเพื่ออะไร แต่อย่าตีกันเลยมาตีกันไม่ค่อยเข้า เลือดก็เต็มอยู่ดีเลยแป๊บเดียวเลือดเต็มอยู่แล้วเนี่ย
มันอยู่บ้านตัวเองไง
เอาละเราควรทำอะไรดีอะ
ก็ซื้อไงซื้อของ
ซื้อไม่ได้ซื้ออะไรไม่เห็นได้เลย เกมนี้เล่นยังไงบอกไปสิ
แล้วก็ เกมนี้มีอะไรเป็นเกมหลอกดาวกินทองของของในชีวิตจริงนะจำเอาไว้อย่าไปเล่นเกมนี้เลย
เอา
ว่า
ฮัลโหลไก อย่ามาขโมยเงินผมถ้าคุณขโมยผมผมผมจะอะไรดีโคจิ
เย
อะไรดีโคจิ
้ อะไรผมมีบันได
อะไรดีโคจิอะไรดีโคจิไม่
ขโมยขโมยไปละ
สร้างสร้างบันไดได้เลย
ข้างบันไดได้
Are you kidding me?
ไม่เป็นไร ผม ก็
Are you kidding me?
ผมจะเก็บเงินให้หมดเลยที่ของของผมต้องเก็บให้หมดเลย
ดึงดึง
จะเก็บให้หมดเลย เก็บเก็บ
No โอ้ยโอ้ยจะเอาเอาตก เดี๋ยวไล่ผม
เอาบันไดไหมเอาบันไดไหม
ตื้อดื้อเอาบันไดหน่อยโยนมา
เอาไป
ขอบคุณ
ขอบคุณที่ไม่ได้รับการแจ้งเตือน
Thank you very good to good สบรีอ่ะสบรีกันสบรีกัน อาร์กปรเซนโมโฮ กูจะยืนเก็บกันเนี่ย
ผม ผมจะบอกอะไรให้ เอ้าเสียขโมยเงินต้องคุณทำไม
ไม่เถอะหมวยเขาเอาได้อย่างเนี้ย
โอ้
ถ้าติจะไปรู้ไหมติเดินเดินมามันมีเงินให้ไว้ติก็เก็บสิ
ย ไม่ต้องเก็บแล้ว
หมีขนหมาทำไรฉัน
ที่ผมไม่ทำร้ายคุณบ้าง
นักคุณ
ฮะ
ช่วยด้วย
ไม่ช่วย
ช่วยด้วย
ไม่ช่วย
ช่วยด้วย
ไม่ช่วย
ทำร้ายผม
ผมไม่ช่วย
มันที่จะทำร้ายผม
แต่ผมมาฆ่า
มันทำร้ายผม
เป็นไร
มัน
ทำ
ป้าบตาย รู้ไหม ผมว่าผมจะเอาของไปฝากคุณเนี่ย คุณเอาข้าวไหมหรือเอาอะไรไหม
ไม่ได้เอาอะไรไม่ได้เอาหรอก
ไม่เอาอะไรจริงอ่ะ คุณแน่ใจนะ
แน่ใจ
แน่ใจนะ
แน่ใจแน่ใจ
แน่ใจนะ คุณอยู่ไหนอะ
แน่ใจ
คุณอยู่ไหนอะ
คุณข้างหลังคุณคุณอยู่ข้างหน้าบ้านคุณ
เออ ไหนนี่
และ พอดี ที่ได้รับการแจ้งเตือน
ตึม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 
เดิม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 
อะ อะไร อะไร เฮ้ยเฮ้ยขอบ้างดิโอเคขอบคุณ ไม่ตายเหรอ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
อึดไปไหม โอเคกลับบ้านเลยไป
ปิดบ้าน
ปิดบ้าน
อย่าให้เข้ามา
ร้อนลุกเป็นไฟ เอ้ยยังไฟไม่ดับอีกนานเกิน ผมยุ่ง นี่ผมปิดบ้านอ๋อปิดไม่ได้
ปิดบ้านเหรอ
อ๋อปิดได้ละ
ยิงผมฉลาดพอ ให้เอาบันไดคุณมา ผมก็ฉลาดพอแล้ว
ฮัลโหลแก
รอคุณอย่ารอดูผมก่อนสิว่ามันทำ กองอะ
ผมไม่ยอมให้คุณขึ้นมาผมหรอก
ลองขึ้นดูนิดหนึ่งไม่ได้ไงจะทำโชว์
ไม่ได้
โชว์คนที่ไม่รู้จักกัน
ไม่ได้
คาดหวัง หรอก มันแน่ มิกซ์บอส
ไปเดี๋ยว
คุณได้คุณมีของผมใช่ไหม
มี
มีใช่ไหม
มี
มีเหรอ เฮ้ย ผมลืมไปผมต้องมีบันไดสองอัน
อะไร คุณจะมาไต่บ้านผมอ่ะ คุณจะมาไต่บ้านผมเหรอ เฮ้ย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 มาได้ไง มาดิเฮ้ยเฮ้ยไม่
ไปละ
มานี่อะไรอะไร อะไร
ขโมยขโมยเป็นไงบ้างผมได้เงินคุณมาด้วย เป็นไงบ้างผมได้เงินคุณมาเย่ไหม เย่ไหม โอ๊ย
ฮะ
เริ่มการบ้านอยู่เอ้ย
อะไรอะไร
ได้สองอันตรงนี้ดีเลย
เฮ้ย ไอโจร
ผมก็เจอ
ไอโจร ไอโจรชั่วร้าย เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ทำอะไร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  ทำอะไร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 
เฮ้ยเฮ้ยมันมันทะลุได้อะ เฮ้ยสีมันมันทะลุได้อะบอกไหม
ยีเนียสไง
อินเดียเหรอ คุณไม่กะผมคุณไม่กลางบ้านเลย
กลางก็ได้ อืมอืม
เดี๋ยวผมไปขบอนขโมยตังบ้านคุณข้างหลังบ้านคุณคือ
อืม ขโมยได้ไง
ขโมยได้ขโมยได้ไปละ
คุณไม่คิดจะไปตรงอื่นบ้างนะ นอกจากบ้านผมเนี่ย
ไม่
เช่นไปบ้านคนอื่นอะไรเงี้ยแบบ
คุณดูการที่เราจะเข้าบ้านคุณได้ ผมรู้จักดีว่าผมสามารถเข้าเข้าบ้านคุณได้
หมายถึงรู้จักการกินข้าวเหรอ
จึ๊บ จึ๊บ
อืม
ซื้อซื้อโอ้ไม่ติด
อืมอืมอืม
โอเค
อืมอืมอืม
โอ้ยบันไดติดอยู่ที่หน้าบ้านคุณด้วย
อืม
หน้าบ้านโอ้ยหน้าโอ้
ปาบ
ยผมจะผมเราจะมาดูคนฉลาดกันนะครับ
ปาบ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  ไปแล้ว อ้าวโดนไล่ยิงผมโดนไล่ยิง
สวัสดี
ผมโดนไล่ยิง
สวัสดีสวัสดี
ทำไร
ลองผมขึ้นบ้านคุณไง
ไอเด็กเลว
ผมขึ้นบ้านคุณไง
เราจะลงมายังไง
ฮะ
ให้เอาไป ของขวัญวันปีใหม่ เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมวะเอาอีกเปล่าของขวัญวันปีใหม่
ติดไฟ
ของขวัญวันปีใหม่
โอ้
ของ
เย่
ของขวัญวันปีใหม่นะ
คนเย่
ของขวัญวันปีใหม่
ผมจะไปบุก
ส่งท้ายปีเต่า
ผมจะไปบุกบ้านนะครับบ้าน
ของขวัญวันปีใหม่ส่งท้ายวันปีเก่า
เย่
เย่เย่
ขโมยตังมาด้วยผมจะ ฆ่าซะตายซะตายซะ
อาชินะ
ตายซะตายซะตายซะตายตายซะตายตายตาย
ปับปับ ทำไรนะเชงไค
ผมกำลังฟาร์มคนอยู่
ทำไร
ตาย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  ตาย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 
ตุยตุยพังทุลีเย Turn on the right
ผมขโมยบันไดบ้านคนอื่นนะ
ตามสบายเลยเอาที่คุณสบายใจ
เฮ้ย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 จะตาย
ไอจะขยี้อยู่ให้แลกคือ
เฮ้ย เฮ้ย มันบั๊กได้
ไอจะขยี้อยู่ให้แลกคือ
อุ้ยเกือบ คุณอย่าฆ่าผมได้ไหมผมขอร้อง
ไปแล้ว
ลืมเลือดผมดีเลือดผมเหลือเก้า
เฮ้ย
เลือดผมเหลือเก้า เอ้า
<laughs> อะไร อะไร
คุณฆ่าผมทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ฆ่าเลยไม่เชื่อดูในคลิปได้เลย ผมเคยฆ่าคุณที่ไหน ไม่เคย ไอ้นี่
ผมผมเข้าบ้านคุณดีกว่า โจรเขาเอ้ยมีมีบันไดอยู่หน้าบ้านผมด้วยผมขโมยเลยกัน
รู้เลยไหม
มีคนหนึ่งอยู่บ้านหน้าบ้านผมมาแต่ผมจัดการให้ก็ได้ โอ้ยผมจะกักการให้สักหน่อย
เขาตายแล้ว
ผมขอเป็นเพื่อนของคุณได้ไหม
อ๋อได้เลยเอาไปของขวัญ
ไม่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 
เอาเอาไปอีกของขวัญ
โอ้
เอาอีกไหม
ผมอยากเป็นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ๋อเอาอีกได้เลย
บากลัว
<laughs> ไป
ไม่เสียผมกลัวอุตส่าห์จะเป็นเพื่อนด้วย
ของขวัญปีใหม่ ของขวัญปีใหม่
ช่วยของขวัญปีใหม่อันนั้นน่ะ
ของใครวะ
ของขวัญของขวัญ ปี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 เดี๋ยวมีกินกองใช่ไหมคุณกิน
ไอ้มีคนจะระเบิดมาเร็วอ๋อโอเคไปเพื่อนเย่ดีกันดีกันดีกันเย่เจ้ดีกัน
<laughs> ผมปล้น
เย่ดีกัน
มันคนที่ผมเป็นปล้นบ้านเขานี่ <laughs> ปล้นบ้าน
ดีกันใช่ไหม
เมื่อกี้ผมไปปล้นบ้านเขาทีนึง เฮ้ยออกไปออกไป
อะไร อะไร
ออกไป
อะไร
บ้านนี่มันบ้านผมแถวบ้านผมไม่ใช่แถวบ้านคุณ
อ้าตายโคตรง่ายดิ
อะไรอะ
คุณตายใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
เฮ้ย เห็นอยู่อยู่ไหนเอาแล้วคางลงบ้านอยู่ไหนเนี่ย มีป่ะปิด thank you มากเลย
อ้าวแค่ทำทางให้สิอย่าฆ่าผมนะอย่าฆ่า
อ่ะผมมีของขวัญมาฝาก
ทำ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ของผมเลยคุณขโมยของมาของผมอ่ะ
ไปละบ๊ายบาย
เนี่ยผมจะใช้ลินจาซ่อนตัวเอ้ยปีกขาวมันแบบ โกงอ่ะแล้วสัตว์เลี้ยงก็ด้วยอ่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
มันโกงอ่ะ
ผมไม่ทำอะไรผิดบ๊ายบาย เปลี่ยนยูโบสันมุก
เดี๋ยวผมจะแอบ
ผมไม่ให้อะไรผมมีของทั้งเยอะมาก
คุณลงมาบ้านผมสิ คุณลงมาปลดเอ้ยเดี๋ยวผมไปดูหลักฐานที่คุณ อันนี้กว่าที่คุณทำ
อะไร
นี
คุณ
่ ฮะ คนปล้นบ้าน
เอ้ยบินขึ้นไปได้
บินขึ้นไม่ได้
เออมันปกติมันบินได้
ออกไป เอ้ยบันไดชัดเจนเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลยนี่แจ๋วเลย
เห็นแล้วเหรอ
เอ้ยออกไป อย่าไปยุ่งบ้านผม
ตุย พังตุยลี่ น้องควรจะตีบินขึ้นบ้านน้องควรได้ดูไหม
ลองดูลองดู
เอาละผมจะต้อง
ผมขอระเบิดได้ไหมผมอยากลองบ้าง
ไม่
งี้
ไม่
มีคนลังป้นบ้านคุณอยู่อ่ะผมเห็นนะผมกำลังแอบดูอยู่
ฮัลโหลแก
ก็หลังบ้านอ่ะ
กินข้าวยัง
มาหาผมหน่อย
กินข้าวยังกินข้าวยัง
<laughs> ขอผมขอบันไดได้ไหม โอเค
แต่อย่ามาปีนบ้านผมก็พอ
ผมแค่ผมอยากเป็นผมเป็นแค่อยาก
ตีให้คุณรู้นะ
ฮะ คุณลองไปขี้ดูดิลองไปลองไปเยี่ยวข้างบนดูแล้วผมจะมามาอย่างไร
คุณ
ฮะ
ให้เอาไป
เฮ้ย
ให้ระเบิดไง
คุณซอเก็บคุณเอ้ยตีปล้นบ้านตัวนี้กว่า
ให้ระเบิด ให้ระเบิดไปแล้วบ๊ายบาย
ปล้นบ้านมา
ให้ระเบิดไง
เฮ้ยมี
พังทุเรียเธอ on the right
ไปทำไงดีอะ
right น้องคุณ
ตีมีบันไดไหม
มีคนมีคนขึ้นบ้านน้อง
ฮะ
มีคนขึ้นบ้านเด็ก
no
ของขวัญ
ไป ตาย
ของขวัญ วันปีใหม่ ปีนี้ขอให้เป็นเด็กดีมีน้ำใจใฝ่รู้ใฝ่เรียนกินแมวด้วย
ผมเลื่อนลงเก้าแล้ว ปิ๊ด
ปิดแต่ว่ามันมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า คนเนอร์ ฮัลโหลแก คุณมีคนไปบ้านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อยู่ด้านผมจุกครับผมจุกผมจุก
มีคนไปบ้าน มีคนไปบ้าน
ผมจุกผมจุก ออกมาพี่แดงเฮ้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 
ออกได้สิได้นิดเดียว
ผมขังเขาไง พี่นาย เอออยู่ไปตลอดชีวิตเลยนะ อยู่ตลอดชีวิตเลย
คุณ
ฮะ
เออโอเคเขาตายแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ผมจะไม่ให้คุณขึ้นบ้านผมอีก
ผมก็ขึ้นใช้ระเบิดขึ้นได้
ไม่จริง คุณ หารับนี่นา
ฮัลโหลไก
เฮ้ย จะจะให้อยู่ไปตลอดชีวิตเลย
ไปแล้ว อะไร
จะให้อยู่ไปตลอดชีวิตเลย
ไหนทำให้ดูหน่อย
ไปละ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
ผมจุกไงผมจุก
อ๋อโอเค <laughs> มีบันไดอย่าลืมสิบ้านคุณก็มีบันไดนะ
ผมจะผมจะเอาบันไดมาสัญญาที่ผมจะไปเยี่ยมไปเยี่ยมคุณโอเคไหมผมจะให้บันไดไปปลอบใจ
ไม่เอา
สิบสี่เลยนะ
ไม่ต้องการ ไม่ต้องการของปลอบเมียวอะไรทั้งนั้น
ไม่ เอา ผมจะไปปล้นบ้าน
ปนปนไปดิไม่ว่าอะไร ตรงกลางไม่ทำไมเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อน เดี๋ยวน้องก็ทำกับข้าวก่อน
ยัง
เอาละ คุณรู้จักสิ่งที่เรียกว่าเวยูสะโอ้บ้านมีคนบ้านใกล้เสร็จแล้ว
ไม่ยังไม่เสร็จเลยดูข้างบนดิ
ใกล้แล้วไง มีคนบ้านใกล้เสร็จแล้ว รีบ รีบเนาะรีบมากโหนี่เขาไม่เล่นให้สนุกเลยอ่ะดูดิ รีบเกินครับน้องนอน นอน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  ชอบคำนี้มากเลยน้องนอน
นอนนอน จริงผมไปใช้รหัสอื่นมาแล้วผมก็เข้าตามคุณมา
โม
ใช่เนาะ
โมโมโม ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ย
อะไร
อย่างนี้มันไม่ดีเฮ้ยผมเคยผมทำเดิมๆดีกว่า
คุณรู้จัก I am a
คิดว่าคุณตีคิดว่าคุณจะขึ้นบ้านตีได้ไหม
Iron Man ป่ะ ขึ้นได้
ขึ้นได้ขึ้นยังไงบอกผมหน่อย
มีวิธีขึ้นเลย
ผมจะกดชิป เฮ้ย
ทำไร
ตรงนี้
ทำไร
ไม่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โมเดลมัน
ของขวัญส่งท้ายปี แล้วผมก็ยิงไส้แตกเลย
ผมจะปล้นบ้านคุณน่ะ
ปล้นไม่ได้หรอกบ้านผมจนจะตาย ผมเป็นไอรอนแมนแล้วอย่ามายุ่งนะ
ไอรอนแมนซูเปอร์ไอรอนเหรอ
ไอรอนแมน ซูเปอร์ไอรอนเดอร์เกอร์ชาโตดอเมนีตังชินตายโยเตกุเตโก
ทำไมคุณถือง่ายจังเฮ้ยมันมันได้
ดอเมนีนาวเน็ต ซูเปอร์ไอรอนไง
ดีแล้วดีแล้วไปเลย
ผมจะไปพังบ้านคนอื่นไม่มีอะไร
ทำไมคุณเหนื่อยเหรอ มันไม่ดีดูหนู
ผมไม่ใช่หนู คุณเห็นผมเป็นหนูอะ
<laughs>
ทำไร
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว บ้านบ้าน
ทำไร
บ้าน
ทำไร เด็ก
เร็วแล้วคนบ้านครับผมมาปล้นบ้าน
เฮ้ยใส่ชุดด้วยไอ้นี่เลียว
ไปแล้ว
ไอ้นี่เลียว
ผมเร็ว
ใส่ชุดใส่ชุดด้วย ดูชุดตัวเอง
เร็ว อะ เร็วอะเร็วอะ
อีเลวจริงๆเลยชุด อีเลว
มันดีมากแต่ผมแต่มันไม่ดีว่าผมไม่ได้ปล้นเงินคุณมาไง
อีเลว อ๋อแล้วคุณได้ระเบิด
ได้มาด้วย
อ้าวแล้วไปมา ฉลาดเหลือเกินได้ระเบิดไม่ไม่พ้นกัน สมองสมอง
ใช้ได้ดี
หมายถึงไม่มี ไม่มีสมอง
คุณจะมาปล้นบ้านผมด้วยเหรอ
อยากเจอไหม
ฮะ
อยากจะโดนไปเลย
ไม่ไม่
เฮ้เฮ้เฮ้
ตอนนี้ยังไม่มีกระจกเลยอะ
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ คุณอยากซุปเปอร์ไอดอลปะ
ซุปเปอร์ไอดอลดิช
ดอเมนีตัง เชน
ก็ไม่ได้เสียง ไม่ได้เสียงอ่ะ
ก็ยิงทิ้งเดียว
ผมใส่ชุดคอเทอยู่นี่ได้
อย่ามาคอสเพลย์เป็นผมนะฮันแน่ทำไร
ดิ
ทำไร
เอาเลยเอาคนมาคนอื่น
ทำไร
เฮ้ยสีดูกระโดดกระโดดดิดูนะ บันไดขึ้นด้วย ผมมาผมมาฟาร์มเงินครับผมมีอะไร
เฮ้ยไปเลย ทีของผม
มาแล้ว
นี่ ติดไฟแล้วนะ ผมเป็นไอรอนแมนตัวจริงแหละผมก็เลยไม่บาดเจ็บ
เฮ้ย <laughs> ไปเลย
เรากลับเป็นหมาแล้วเดี๋ยว
<laughs> อย่าเอาบันไดไหมล่ะ
ไม่
สนใจทำธุรกิจกับผม
ผมมีปืน
ปืนเหรอ
ผมยิงขู่นะ
เออ
ได้ยินเสียงปืนปะ
ยินเสียงยินเสียง
ผมยิงขู่นะ อย่ามานะ เข้าใจหรือเปล่า ซูเปอร์ไอดอล
คุณดูบนหัวคุณสิ แล้วดูบนหัวคุณสิ
ใครน่ะ นี่ก็คุณสินะ เฮ้ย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  ขู่อึดมาก
คิดมากเลยเหรอ
กว่าจะตาย กว่าจะตุย
เออ
คุณเป็นใคร คุณชื่ออะไรนี่
ซุป ซุปเปอร์ไอดอลดิเชอร์
คุณชื่อนั้นเหรอ
ใช่
ซูเปอร์ไอดอลโน
ชื่อ มันขอมันขอมันขอบันไดได้ไหม มันขอบันไดได้บันไดบันได
จูน
แบบดีเท่าดีเท่าหลบแบบแบบดีเท่าดีเท่า หลบดีมากหลบแบบดีเท่าดีเท่าบอกเลยดีเท่าดีเท่าดีเท่าหลบดีมากหลบแบบดีเท่าดีเท่าดีเท่าดี
<laughs> หลบดีมาก ฮัลโหลไก
แบบดีเท่าดีเท่าดีเท่าหลบแบบปลากลัวดีปลากลัวแบบดีเท่าดีเท่าดี
ไม่ลงน้ำเหรอ ไม่ลงน้ำเหรอ
ดี
โอเคลงน้ำดีนะสุด
นี่หลบแบบดีเท่าดีเท่าดีเท่าแบบดีเท่าดีเท่าดีเท่าแบบดีเท่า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 
เอ้ย ป๊าบเพื่อนระเบิด
แบบดีเท่าไงอีกนะ
เอออะไรอะไรห้าวห้าวไอ้นี่ห้าวตายไปคู่กันเลย
ถึงเวลาที่ผมจะไปปล้นบ้านไหม
ไม่
<laughs> จะไม่ให้ผมบ้าน คุณจะไม่ให้ผม
คุณไม่มีทางมาบ้านผมได้หรอก มั้งนะ คุณอย่ามาซูเปอร์ไอดอลแถวนี้นะ
ซุปเปอร์ไอดอน
ดูดิเชอร์โด
เชื่อ
ซูเปอร์ไอดอลดูดิเชอร์เหรอดอเมนีตังขินตาย โยโรกุตโก
รู้ไหมว่าบ้านผมรวยแค่ไหน
ดอเมนีหนาวนิด
ผมรู้แล้วผมจะไปปล้นบ้านใครดีบ้านคนนี้สินะที่ที่เขาเคยไปบ้านกับคุณ
ดอเมนีหนาวเน็ต
เป็นเพื่อนกับคุณแล้วเขาออกไปแล้วด้วย
ดอเมนีหนาวนิด
ผมจะมาปล้นบ้านคุณแล้วก็ปล้นบ้านคนนี้ด้วย
ดอเมนีหนาวเน็ต คุณจะมาปล้นบ้านผมอ่ะ
ใช่
อีกดีผมกลับบ้านได้นะอย่าห้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดประตูว้าเหรอ
อะไร ใช่
เอ้ยเดี๋ยวผมไปด้วยดีกว่าผมสามารถไปได้
เฮ้ย เฮ้ย
ผมไปได้
อะไร
ผมไปได้
ผมอยู่บนบ้านมาดิ
ฮะ
ผมอยู่บนบ้านคุณจะมามาดิ
ผมผมผมไปผมไปตรงนี้อ่ามัน
เดี๋ยวนะคุณขึ้นอะไรฮะคุณขึ้นได้แล้วอ่ะ
ไม่ผมผมไม่มีตัวแต่ผมใช้เงินหกหกสิบไม่ใช่ใช้เงินหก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 พัน ตรงกลางอ่ะใช้เงินหกพัน
ฮัลโหลไก
แล้ว ผมมาปล้นเงินเฉย
ไปไหน
โอ้ยเงินเฉยๆไม่มีอะไร
แปมลงไป
ไปละ
โอเคลงไปดีมาก ก่อนที่แกจะตาย
โหผมขโมยเงินไปหมดเลยนะ
โคตรแย่ โคตรซูเปอร์ไอดอลเลยได้กี่บาทนะเมื่อกี้
ได้ถึงหนึ่งหมื่นเลย เด้
หยุดมายุ่งกับผม อ่ะ เดี๋ยว
ไปละ
ขโมยระเบิดจากผมเหรอ
ไม่ใช่บ้านบ้านคนนี้เป็นเพื่อนคุณ
ซูเปอร์ไอดอล
ผม
เดดิชาโด
ผมมาผมมาฟาร์มเงินแล้ว
กูอยากโดนดอมินีตั้งชิ้น
ตาย
โยเดกิซาโตดอมินีนอมช
ผมตั้งผมมีตังค์หนึ่งหมื่นแล้วเพราะว่า
โอ้คุณโทษครับ
เฮ้ย
โอเคผมจะยังไม่ฆ่าคุณแล้วกัน
คนคุณมีตังค์ดิ
รับเลย
ฮัลโหลครับ
โอเควางเลย ให้ยาคุณ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ย่าคุย ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ย่าคุยครับ